แค่ไหนก็ เอาแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะ แค่นิ่งนุ่มเบาสบาย บางคน นิ่งในกลางดวงใสๆได้ บางคนในกลางองค์พระใสๆ
แล้วเรากล่าวคำลาข้าวพระด้วยคำว่าเสสังมังคลังยาจามะพร้อมกันนะ เส
เทสังมังคลังยาจามะ
สังมังคลังยาจา
อาโมทนาบุญกับ ญาติโยมฟังตะการพืชผลนะวันนี้มาบูชาข้าวพระวันอาทิตย์ต้นเดือนตุลาคม สาธุถวายภัตตาหารเพล โมทนาบุญกับญาติโยมทางตะการพืชผลวันนี้มาวันอาทิตย์ต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถวายภัตตาหารเพลขอให้แข็งแรง อยู่ดีมีแห้งเด้อสมปรารถนาทุกๆบุญ สาธุสาธุ